เห็นรอยแตกๆแยกๆนี่ไหม มันจะสไลด์ <laughs> อยู่กับระดับฝีมือครับ ขุดสระที่ไม่กลัว แม้กระทั่งดินสมอง พร้อมลุยครับ ฝนก็จะมาแล้วครับ ลึกประมาณ2 เมตรครับ รวมทั้งคูด้วยก็3 เมตร จานลบจัดให้ครับ ยืนแบบเสี่ยง เสี่ยงที่จะสไลด์ งบงับงบงับ มันเป็นชั้นกะทิอ่ะ มันจะตั้งอยู่หรือเปล่า แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้อุ้ย โอ้ ยืนได้สุดยอดมาก เขาเรียกว่าชั้นกะทิ ดูท่ายืนเขารู้เลยนะผู้มีประสบการณ์ครับเขาไม่ยืนแบบ ท่าขนาน <laughs> เกือบถึงอันนั้นแล้วอะ เกือบถึงแท็กแล้วอะ ระวังมันตกมาแล้วเรียบสไลด์แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้หนีทันครับ โอ้โห หนีทันหนีทัน เอ้ยเห็นมาแล้วมาแล้วเห็นไหม มาแล้วมาแล้วทั้งแถบเลยอะ ถ้ายืนอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยโอ้ เหลืออีกนิดเดียวเองอะถอยถอยถอย โอ้ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วอ๋อ อุ้ยน่ากลัวมาก ดินแบบนี้ โอ้ดูมันสไลด์มา เก็บได้หมดหรือเปล่าไม่รู้นะตรงเนี้ย ไม่หมดแน่เลยอ่ะ น่ากลัวมาก ถ้าขืนอยู่อีกต่อไปเนี่ยรถสไลด์ลงมาแน่นอน 100% ครับ เราการันตีได้เลย แต่ตอนนี้เรารอดปลอดภัยแล้ว อันนี้น่าจะเอาไม่ได้ครับกองนี้ หรือว่าเขาจะเอาคอยดูตอนต่อไปครับ เพราะเราเดาใจไม่ออกแน่นอน โอ้นาทีระทึก โอ้ ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะสไลด์มาอย่างนี้ครับ สระลูกนี้ขุดยากมากนะ เป็นดินสมอง ชั้นกลางครับ ดูมันไหลมาเรื่อยๆ มีทางเดียวต้องลงไปแต่ข้างล่างนี้ไม่เป็นไรนะ บรึบโอ้ สระลูกนี้ยอมเลยครับดูกะทิอ่ะ ถอยแล้วครับถอยแล้ว ไว้ใจไม่ได้ครับ อาจารย์โลบอกว่าโอ้ไว้ใจไม่ได้ ต้องมีไหวพริบ ต้องอ่านเกมครับ มันเริ่มจะมาอีกแล้ว เริ่มจะสไลด์อีกแล้วตรงนั้นหักแล้วนะ เป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ ยอมเลย เรียกว่ากะทิทั้งนั้นเลยขนาดอยู่ ที่เนินๆนะเนี่ย ยอมเลยครับดินแบบนี้ มันจะถลายมาเรื่อยๆนะ กะทิ แบบนี้ถ้าฝนตกมาเรียบร้อยพังหมด ดูการขุดของจันลบครับเขาจะค่อยๆดึงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บ ทีละเล็กทีละน้อยนะ จะไม่วู่วามครับ <laughs> ดูการขุดของเขาเขาจะเอาล้อนำอยู่ข้างหน้า sprocket จะอยู่ เฮ้ย อยู่ด้านหลังนะเวลาถอยอ่ะ มันจะ ช่วยได้เยอะเวลาจมเวลาอะไรเนี่ย ตัว sprocket จะอยู่ ข้างหลังอันนี้ข้างหน้า ล้อนำอ่ะ เออมันเริ่มสไลด์อีกแล้วลูกพี่ เริ่มสไลด์แล้ว ไม่มี berm ครับ น่ากลัว แต่ว่ามันไม่ลึกเท่าไหร่ ไม่จมหรอกถ้าลงไปเนี่ย <laughs> ไอ้จมอยู่ช่วงนี้แหละ ถ้าจะเดินขึ้นก็ต้องแหวกไปเรื่อยอ่ะ ดินตัวนี้มันจะแข็งด้านล่าง ชั้นกลางมันจะเป็นตมอ่ะ ยืนขุดแบบสบายใจเฉิบเนี่ยไม่ได้นะ ต้องดูเหตุการณ์ด้วยครับ <laughs> นั่นน่าจะเก็บไม่ได้หรอก โอเค ใครที่มีประสบการณ์ครับ คอมเมนต์หน่อยสิ จะขุดท่าไหนดี หรือท่านี้ถูกต้องแล้ว กะทิเลยอ่ะ